โลกว่า2 โลอ่ะพี่โลกว่า
เฮ้ย โห เดี๋ยวมีเบรกหวานๆเลยเนี่ยเฮ้ย โอ้โห
เห็นป่ะเห็นป่ะ
เฮ้ย สวัสดีครับผมตุ้ม TSF ครับวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่สามโคกปทุมธานีนะครับก็มีทริปนะครับตามหาปลาแม่น้ำนะครับตอนนี้เป็นเวลาเช้าตรู่เลยนะครับประมาณสัก 6:30 นได้นะครับก็วันนี้มีนัดกับไต่นัดนะครับว่าจะไปหาปลาแม่น้ำกันนะครับผลงานจะเป็นยังไงลองติดตามดูแล้วกันนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตอนเช้านะครับ ไป อันนี้เหยื่อที่ผมจะมาใช้นะครับเป็นไดว่านะครับทั้งหมดเลยเป็นเหยื่อปลั๊กนะครับเดี๋ยวผมขอแกะเตรียมไว้ก่อนแล้วกันนะครับจะได้ใช้งานง่ายๆนะฮะ ก็จะมีเหยื่อทุกรูปแบบเลยนะครับ เป็นเหยื่อที่ผมเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับของไดว่าหมดเลยนะครับส่วนอุปกรณ์วันนี้ผมเอามา2เซตนะครับก็จะเป็นนี่นะครับ ไดว่านะครับซิลเลียนนะครับปี 2021 นะครับจับคู่คันฮาริเออร์นะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนี่ครับจะเป็นไดว่านะครับแอริตี้นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดเหมือนกันแล้วจับคู่คันบลาซอนนะครับอย่างงามฮะ ยังไม่น่ามีตัวเข้า โหมุมนี้ใช่ปะ
ใช่เดี๋ยวต่อเงี้ยแล้วตีเข้าไง
ไอ้ตรงที่นกยืนนะ
ใช่ที่มันยืนนะ
มันอยู่แค่ตรงแนวนี้ใช่ไหม
ใช่มันจะอยู่เพียงพวกเนี้ย
อ๋อช่วงนี้เลย กว้างๆเลยใช่ไหม เอ้ย โหยนี่อะไรนะเสือพ่นน้ำ ปลาสวยงาม เอ้ยนี่ไงกระสูบกระสูบกระสูบ
พี่จุงหน่อยครับ
เจอชุดนี้เข้าไปนี่กำลังมันเลยครับเหยื่อปลั๊กไดว่านะครับนี่เป็น tight sinking นะครับเป็น fast sink กับอุปกรณ์นะครับนี่ครับลูเวียสนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดแอริตี้นะครับกับคันบลาซอนนะครับรู้สึกว่าเสียงเบรกตัวนี้จะค่อนข้างดังกว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะฮะซึ่งผมประทับใจมากครับชอบแบบลั่นๆเงี้ยนะครับแล้วก็เหยื่อเป็นเหยื่อปลั๊กนะครับ กัดเต็มปากเลย เฮ้ยนี่ไงโดนแล้ว
เอาไปไว้กับป้าแม่ เอาไปไว้ที่กับป้าไง
โดนแล้วครับ
เออเพราะว่าเดี๋ยวไปทำงานแค่นี้ก่อนแม่พี่
กระแห โหตีไปนี่จั่วเลยนะครับ ซ่า เฮ้ยตัวนี้ไซส์ดีว่ะ อันนี้ถือว่าใหญ่ยัง
แต่มันใหญ่ได้ถึงครึ่งโลอ่ะ
เหรอตอนแรกนึกว่ากระสูบนะเว้ย
ใหญ่ แรงดีที่หางก็ดังครับตัวนี้
โอ้โหนึกว่ากระสูบเนี่ยกับกระแหนี่เองนะฮะ นี่ครับ อันนี้ลองเป็นปลั๊กใหญ่มั้งนะครับ นี่ไงโดนแล้วโอ้โหกระแห เฮ้ยตัวนี้สีทองสวยแล้วว่ะ โหกัดเต็มปากนะครับกระแหตัวนี้ สีทองสวยเลยนะครับ
แต่แม่งก็ไม่ร้อนแต่ไม่รู้ว่าปลาจะกินหรือเปล่า
เฮ้ยโดนแล้ว โอ้โหเฮ้ย โอ้โหกระสูบกระสูบ กินถูกชุดด้วยนะ มา เรียบร้อย เฮ้ยเกินโลนี่หว่าฮะ
โลกว่า2 โลอ่ะ
เฮ้ย
โลกว่า
โห เดี๋ยวยังไม่หมดยังไม่หมด มีเบรกหวานๆด้วยเนี่ยเฮ้ย โอ้โห
เห็นป่ะเห็นป่ะ
เฮ้ย
เห็นป่ะ
เฮ้ยตัวให้มากินซ้ำอ่ะเฮ้ยแซงเลย
มันคาบเหยื่อแล้วเมื่อกี้มันไม่มีใครถอด
โอ้ไซส์2นะครับนี่เสียดายตัวเมื่อกี้ไว้
มันคาบแล้วผมช้อนไม่ทันพี่
นี่ครับโอ้โห โดนแล้วครับโคตรใหญ่ กัดนี่ครับปลั๊กไดว่านะฮะกัดปลั๊กของไดว่านี่โอ้โหไซส์โคตรตึงอ่ะ แล้วกัดถูกชุดด้วยนี่ถ้า spin นี่ น่าจะนานกว่านี้นะฮะกว่าจะเอาขึ้นได้นะครับนี่กัด bait นะครับแล้วก็ ก่อนที่ใช้นะครับคันฮาริเออร์นะครับแล้วก็รอกซิลเลียนนะครับรุ่นใหม่นะครับ เบรกเสียงกำลังดีนะครับ โอ้โหโคตรแจ๋วอะ โหแล้วเมื่อกี้ปลามาขึ้นมากัด2ตัวพร้อมกันเลยนะฮะ โหแต่เมื่อกี้ถ้าช้อนได้2ตัวแล้วได้พร้อมกันนี่เทพกว่านี้นะ โหยมันขึ้นมาโชว์ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ แสดงว่ามันยังไม่ระแวงเว้ย เฮ้ยน้ำฝูงปลาอะไรก็แห่เหรอ นี่ตัวละ อะไรวะเนี่ยกระสูบหรือกระแหวะ กระแหเว้ย ปล่อยไปไกลเดี๋ยวแม่งฝูงแตก นี่โอ้โหอันนี้ก็แห่นะครับไซส์ดีเลย นี่ครับกัดปลั๊กของไดว่านะครับไอปลาพวกนี้มันอยู่เป็นฝูงนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับอันนี้ผมก็มาขอพักเติมอาหารก่อนนะครับแล้วก็ หากาแฟกินหน่อยครับรู้สึกว่าตอนนี้ร่างกายเริ่มอ่อนล้านะครับอากาศร้อนนิดๆแต่ว่าโชคดีวันนี้นะครับคือไม่มีแดดแรงนะฮะเหมือนโชคจะช่วยนะฮะตอนนี้ช่วงเช้าผลประกอบการก็จะเป็นปลากระสูบนะครับกับกระแหนะครับเดี๋ยวลองดูช่วงบ่ายทีว่าเราจะไปลุยอะไรต่อนะครับผมก็ขอเติมอาหารก่อนแล้วกันนะครับผมก็อยู่บริเวณที่เป็นตลาดสามโคกนะครับเป็นตลาดนัดวันอาทิตย์นะก็จะมีของกินเยอะแยะเลยนะฮะข้าวหลามขายไงครับ
ถ้าเป็นช็อต25 4 อัน 100ครับ ชุดนี้จะเป็น25 4 อัน 100 35 3 อัน 100จ้ะ
งั้นสองกระบอกแล้วกันครับ
100ครับ ขอบพระคุณครับขอบคุณมากครับ
นี้ก็ได้ข้าวหลามมาแล้วนะครับ สำหรับมื้อบ่ายของเรา จัดข้าวหลามมา สภาพอย่างที่เห็นเลยนะครับฝนตกนะครับนั่งรอจนกว่าฝนจะหยุดแล้วเดี๋ยวค่อยไปลุยต่อนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะฮะก็คุยกับไต่นัดว่าเดี๋ยวอาจจะไปหาปลาช่อนเล่นแทนนะครับ นี่ก็เป็นสภาพครับน้ำท่วมร้านก๋วยเตี๋ยวไปเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้รอฝนใกล้หยุดแล้วครับอีกนิดหนึ่งครับ ลุยต่อ
ป้าขออนุญาตก้าวร้าว
ขออนุญาตนะครับ
นิดนึงนะครับ ขอป้ายหน่อยครับ
ฝนก็หยุดตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั่งหลบมาสักพักใหญ่เลยนะฮะคิดว่าฝนคงไม่น่าตกแล้วนะฮะก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะไปเล่นปลาช่อนกันนะครับ
แทบจมอ่ะพี่
จริงเหรอ
ดูดิ
โอ้โหน้ำปิ่มเลยว่ะ อันนี้เป็นสภาพเรือน้ำนี่ปิ่มๆเลยนะครับหลังจากฝนตกมาแรงๆหนักๆ ดูสถานการณ์แล้วฝนกำลังทำท่าจะตกอีกรอบแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ
เรียบร้อย ลองดูพี่ ตีมันนะให้ยังกัดอยู่เลย เดี๋ยวไปข้างหน้าหน่อย
อุ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห มุดเข้าอันนี้ โอ้ อยู่เลย โหนี่มันต้องกัดแมนๆอย่างนี้ ไอช่อนนี่แหละเชื่อ โหช่อนแม่น้ำเจ้าพระยากว่าจะหาเจอ สีนี่แบบหัวเหลืองๆเลยนะฮะ ไม่รู้ใส่คุดดินมาเพราะคลองตรงนี้มันเพิ่งลอกด้วยนะครับ นี่กัดปลาลั่นนะครับ กรอนิ่งๆเลยครับเฉยๆเรียบร้อย ของดีอย่างนี้ก็ แกงส้มสิครับ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ฝนหยุดตกมาสักประมาณชั่วโมงแล้วนะฮะก็มาลองหาปลาช่อนดูนะครับอย่างน้อยก็ติดไม้ติดมือแล้วครับหนึ่งตัวครับกับช่อนแม่น้ำนะครับ เฮ้ยตัวแล้ว โอ้โหตัวนี้ตึงว่ะ ตึงเลยตัวนี้ตึงเลย
เข้าว่าพี่
ยังไม่เข้ายังไม่เข้า แม่งเหมือนจะเข้าเลยว่ะ เข้าวะ ไม่เข้าดิ ไม่เข้าไม่เข้า อยู่นอกอยู่นอกนั่นแหละมาอยู่กลางน้ำมะเนี่ย เฮ้ยกระสูบบอกว่าทำไมมันตื้อๆเลยวะ เฮ้ยกระสูบว่ะ กระสูบกระสูบ ไซส์ดีไซส์ดี โอ้ย ไม่กล้าปิดไม่กล้าปาไปแข่งตอนนี้เบ็ดอ่อน เอ้ย เฮ้ยโอ้โหหลุด
ติดหัวพี่ปลามค่อนข้างเขี้ยว โอ้โหเกล็ด
โห นี่ไงโดนแล้ว วิ่งอีกแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอ้โห อย่าพึ่งนะใจเย็นใจเย็น มาออกมารอบนอกแล้วออกมารอบแล้ว โอ้โหมีอีกตัวว่ะ มันวิ่งมาคู่กัน ไอ้ตัวนี้เต็มปากตัวนี้เต็มปาก ช่า จังหวะมันไล่ฝูงนะถ้าตีจังหวะนี้ก็ได้ตัวง่ายหน่อย นี่ครับเหยื่อที่กัด เอ้ยนี่ไงโดนแล้ว ปลากอรอไม่นาน อันนี้ไซส์เล็กว่ะเท่าเมื่อกี้เลย เรียบร้อย นี่ครับจัดมาอีกหนึ่ง น่าจะฝูงเดียวกันเลย อันนี้ไซส์เล็กนะครับเราก็ปล่อยมันไปนะครับ เฮ้ยไปลองตรงหน้าบ้านเองดีวะ
ก็ได้พี่
แล้วก็กลับเลย มันจะชอบอยู่ไหนตรงเกาะบันไดเหรอ
ใช่พี่ตรงบันไดตรงแท่นนะครับ
นี่ไง อันนี้อะไรวะ
ใช่แล้วมั้ง
กระสูบวะ ใช่แล้วล่ะ ใช่ปะ
น่าจะใช่
กระสูบกระสูบ
เรียบร้อย
โอ้ย ชา นี่ครับย้ายหมายได้เรื่องเลย อันนี้เป็น จุดที่ผมมาตกเมื่อเช้านะครับแล้วก็โดนไซส์เกือบ2 โลนะฮะนี่ก็กลับมาเฝ้าที่เดิมนะครับก็ยังมีตัวอยู่นะครับ ตีเลาะๆตามแนวร่องน้ำที่มันไหลเชี่ยวๆหน่อยนะฮะ ครับนี่ครับไดว่าเต็มปากครับ เชี่ย ไป ไม่รู้ปลาอะไรวะตึงอ่ะ มันกระสูบ เราก็นึกว่าเทโพนะครับ
เซ็ตแข็งไว้รอเลย โอ้เหรอ
ถัดไป นั่นแหละ โหยเราก็นึกว่าเทโพ เห็นได้กระสูบ นี่ครับตัวอีกแล้วครับ เฮ้ยไซนี้ไซไล่เมื่อกี้เลยนะ โหเมื่อกี้นึกว่าเทโพ
โอ้
หลงดีใจ
แม่กระชากกะใช่ตัวเลย แล้วคือเทโพนี่จบแล้วนะ
อีก5 นาทีไปละ ขอบคุณไต่นัดนะครับนี่ครับที่พาไปร่วมสนุกนะครับตามล่าหาปลากระสูบปลาแม่น้ำนะครับถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ท้ายคลิปนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็เจอกันคลิปใหม่เร็วๆนี้นะครับสวัสดีครับผม